สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดูนะคะ เป็นแนวคอสี่เหลี่ยม เข้ารูป ทรงสอบนะคะ ต่อเอว ต่อเล่นสีนะคะ ต่อขอบ ด้านหน้าเนี่ยจะมีเป็นเสื้อเอวลอย เล่นสีเหมือนกันนะคะ เนี่ยเขาจะเล่นสีแขนสั้นรูดหัวแขน ด้านในเนี่ยจะเป็นเข้ารูปนะคะ เอวลอยตัวเสื้อด้านหน้าเนี่ย ด้านหลังตามแบบไม่มีนะคะ แต่ว่าถ้าจะมีก็ได้ แต่ตรงขอบเนี่ยต้องมี จะได้ดูเป็นแบบว่าสองตอนนะคะเนี่ย แล้วก็เป็นซิปหลัง ผ่าขาดด้านหลัง ตัวเสื้อเนี่ยด้านหลังจะมีก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เป็นเย็บเกล็ดธรรมดาค่ะ ทำอยู่ที่ไซส์ L อก 38 นิ้ว มาทำกันเลยค่ะ แม่แบบก๊อปมาเลยนะคะ ปิดเกล็ดครึ่งไหล่ แม่แบบทรงหลวมนะคะ EP ที่ 169 ไซส์ L อก 38 นิ้ว อกจริงวัดพอดีนะคะ ประมาณ 34 บวก 4 นิ้วก็เป็น 38 ใส่ไซส์ L นะคะ ชั่งลงตั้งแต่ไซส์ S นะคะ EP ที่ 167 อก 34 นิ้ว จนถึง 5XL นะคะ อก 48 นิ้ว เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบนะคะ ปิดเกล็ดครึ่งไหล่ ปิดวงแขน ปรับไหล่เรียบร้อย เสื้อไม่หงายหลังนะคะ แต่นี้เป็นเสื้อเราจะต้องเปลี่ยนตรงสะโพกนิดนึง เพราะว่าตามแบบเนี่ยเป็นชุดเดรส เราก็เปลี่ยนสะโพก เพราะว่าเสื้อเนี่ยสะโพกเขาบวก 8 เราก็เปลี่ยนเป็นบวก 4 ค่ะ คือไซส์ใหญ่นะคะ บวก 4 แต่ถ้าเป็นไซส์งานขายก็สะโพกหาร 4 ได้เลยนะคะ ไม่ต้องบวก ถ้าเป็นแบบวัยรุ่นบวก 2 ก็ได้ค่ะ ถ้าแบบใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็บวก 3 ถ้าใหญ่ไซส์ใหญ่เลยก็บวก 4 นะคะ เน้นการใส่สบาย อันนี้สะโพกเขาจะ 98 บวกรวมไปที่ 4 นะคะ ก็ได้ 102 หาร 4 ได้ 25 ครึ่ง แม่แบบเนี่ยเราทำหน้าใหญ่หลังเล็กนะคะ บวกไป 1 เท่ากับ 26 ครึ่ง เปลี่ยนเส้นสะโพกนิดนึงค่ะ อกเอวได้นะคะ ไม่ต้อง เพราะว่าอกบวก10เอวบวก3สะโพกบวก4 26ครึ่ง จะนิดนึงอะค่ะ 26ครึ่ง ตีตรงๆมาก่อนนะคะ แล้วก็ตี ตรงขึ้นมาที่เส้นอกเลยค่ะ ความยาว ปิดเข่า ปิดเข่าทั่วไปก็ 22 นิ้ว จากเอวนะคะ ปิดเข่า ทำทรงสอบอยู่ที่ 3 เซน ตีมาที่เส้นสะโพกค่ะ ดูในส่วนของอกห่างนะคะ 9 เซน เส้นสะโพกบวกไป1ค่ะ 10 เซน จากเอวลงมา 15 เซน เป็นปลายเกล็ดค่ะ เราทำเกล็ดอยู่ที่ 3 เซนนะคะ ข้างละเซนครึ่ง เซนครึ่ง ด้านข้างเราเข้า 2 เซนค่ะ ได้ในส่วนนี้นะคะ เราดูที่ชิ้นหลัง จากเส้นเอวเราวัดลงมาเหมือนกันค่ะ ยาว 22 นิ้ว จากเส้นเอวนะคะ 22 นิ้ว ตีมาเลยค่ะ เป็นความยาว ดูในส่วนของสะโพก 25 ครึ่ง หน้าบวกหลังลบนะคะ ลบ1 24 ครึ่ง 24 ครึ่ง ตีเป็นฉากตรงๆมาก่อนนะคะ ตีมาที่เส้นอก ด้านข้างเราเข้า2เซนนะคะด้านหน้าเข้าให้เท่ากัน จุดนี้สำคัญนะคะหน้าเข้าเท่าไหร่หลังเข้าเท่านั้นนะคะ เวลาวางเกณฑ์ผ้าก็จะได้เกณฑ์เดียวกันนะคะ เราทำปลายสอบอยู่ที่3เซนเท่ากับด้านหน้า3เซนนี่กับความยาว22กำลังดีนะคะกระโปรงทรงสอบ เป็นงานผ่าหลังซิปหลังนะคะ จากเส้นเอว เราวัดเข้ามา1เซน เป็นเส้นซิปนะคะตีมาที่ เส้นสะโพก ผ่าหลัง จากเส้นเอวลงมาประมาณ16นิ้ว เราก็จะได้ผ่าอยู่ที่6นิ้ว ถ้าต้องการผ่าสูงกว่านี้นะคะ7นิ้วได้นะคะจากเอวลงมา15นิ้วได้ อันนี้เป็นผ่าด้านหลังนะคะ เป็นงานซิปหลัง เราตีไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะต้องกินคอ เกล็ดด้านหลัง จุดนี้นะคะกับเส้นซิปเนี่ยเราจับ แบ่งครึ่งเลยค่ะ ด้านหลังเป็นเกล็ดเย็บธรรมดานะคะ3เซนเซนครึ่ง เซนครึ่ง จากเส้นเอวลงมา15เซนเป็นปลายเกล็ด เราจะต่อเล่นสีที่เส้นเอวนะคะ จากด้านข้างเราขึ้นครึ่งเซน ต่อขอบเล่นสีประมาณ3เซน ถ้า1นิ้วเล็กไปนะคะ ดูแล้วประมาณ3เซน ข้างละเซนครึ่ง เราปิดเกล็ด ตรงขอบเนี่ยจะไม่มีเย็บเกล็ดนะคะเราปิด จับตรงจุดนี้กับจุดนี้นะคะตรงนี้เขาจะ ไม่ชนกันก็ไม่เป็นไรนะคะจับให้ก็เป็นอย่างนี้ ต่อขอบเล่นสีนะคะ อันนี้เราก็ตัดไปได้เลยค่ะ แต่ถ้ามีซับในนะคะเราอย่าพึ่งก็คือเป็นปกติแล้วก็กิ้งเกล็ดไปก่อนนะคะ อันนี้คือตัวนอกตัวในก็จะเป็นชิ้นเดียวไปเลยนะคะแล้วก็กิ้งเกล็ด ชิ้นหน้า ต่อเหมือนกันค่ะ วัด ครึ่งเซน เท่ากับด้านหลังนะคะ เราก็จะต่ออยู่ที่3เซนเซนครึ่ง เซนครึ่ง เซนครึ่งนะคะเท่ากับขอบ3เซน แล้วก็ปิดเกล็ดค่ะ ใช้เส้นตรงนี้นะคะ ตรงกลางเขาไม่ชนกันไม่เป็นไรเราเอาตรงนี้ ตรงขอบนี้จะไม่มีเกล็ดนะคะ ถ้าจะมีซับในก็เหมือนกันค่ะคือเปิดเกล็ดออกไปก่อนนะคะแล้วก็กิ้งเกล็ด ก็คัดมานี่เลย ตัวนอกเราค่อยมาปิดนะคะคือตัดซับในไปก่อน ตัวกระโปรงท่อนล่างไม่มีอะไรนะคะ อันนี้ก็จะปิด อันนี้ก็จะเป็นเย็บ ทรงสอบธรรมดา ก็จะดูที่เสื้อ แล้วก็ปิดเกล็ดไหล่มาเลยค่ะ ได้ในจุดนี้นะคะ คอ สี่เหลี่ยม ลึกบ่าหน้าก็ได้นะคะ บ่าหน้า ประมาณ9เซน เขาจะไม่ห่างคอมาก จะเป็น สี่เหลี่ยมแคบนะคะ แต่จะลึกลงมานิดนึง ประมาณ4เซนจากข้างคอนะคะ ตีขนานมากับเส้นคัดไหล่เลยค่ะ ความลึกอยู่ที่บ่าหน้า หรือจะขึ้นไป1เซน8เซน อันนี้เป็นไซส์ L 8เซน แล้วก็ปิดคอมาที่1เซนค่ะ ปิดในจุดนี้นะคะ1เซน ต้องจุดนี้เลยนะคะ ถ้าน้อยกว่านี้คอสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาชอบอ้าชอบเหลือ ตัวเสื้อเอวลอย ตัวที่จะโชว์ เขาจะปิดตรงฐานอกใต้อกพอดีนะ ก็จะปิด ถ้าใต้อกเนี่ยส่วนมากก็จะ 7-8 เซน ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย 7-8 เซน แต่เราจะให้ลงมานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเจอหน้าอกเนี่ยเขาจะลอย จากอกสูงเนี่ยลงมาประมาณ9เซน ให้ลงจากใต้อกมานิดนึง เดี๋ยวเราลองวัดดู 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง 2 นิ้วครึ่ง จากเส้นเอวนะคะ2 นิ้วครึ่ง เขาจะมีช่องนิดนึงประมาณ เซนครึ่ง จากเส้นกลางนะคะเซนครึ่ง ตีมาที่คอ ก็จะมีแหวกนิดนึง แล้วก็เขาจะมีเล่นสี ช่วงเนี้ยถ้าเรามีลายตามแบบนะเราวัดลายได้เลย เวลาเสื้อตัวนี้ปิดเนี่ยก็จะได้เห็นลายตรงนี้เต็มที่ตามแบบเลยนะคะ คือวัดลายได้เลย อันนี้คือเรากะเพราะว่าเราไม่เห็นลายนะคะ ขอบจะมีเล่นสีเท่ากับเอวเลยค่ะ เอวเราเล่นอยู่ที่3 เซน 3 เซนเท่ากัน ตรงนี้เขาจะนิดนึง ให้เห็นเซนครึ่ง ประมาณนี้ ตอนนี้เราจะ ปิดเกล็ดเพื่อก๊อปชิ้นเอวลอยออกมานะคะ วงแขนเนี่ย เราย้ายมานิดนึง กระดาษจะได้ไม่พองมาก อันนี้เราไม่ใช้ ปิดคอไปเลยค่ะ เราแต่งบ่าหน้านิดนึง ไซส์ L 35 ครึ่งหนึ่ง 17 ครึ่ง เป็นแขนรูดหัวแขนนะคะเราขึ้นประมาณ1 เซน ถ้าช่วงนี้ตามแบบเขากว้างอยู่นะคะ เราใช้เส้นเดิมก็ได้ค่ะเป็นแขนรูด กดนะคะ กดครึ่งเซน เพราะว่าเขาชี้ ถ้าชี้มากเรากดเซนหนึ่งก็ได้นะคะ ดู ด้านหลังเป็นกลมนะคะ กลมธรรมดา ก็ไปที่บ่าหลังเลยค่ะ ครึ่งเซนค่ะ หักหัวซิป อันนี้คือซิปนะคะ ซิปหลัง ข้างหลังเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าเสื้อเนี่ยตามแบบเขามีแต่ด้านหน้า ถ้าเพื่อนๆจะ มีด้วยก็ เพิ่มมานะคะ ก็ต่อขอบ แต่ตัวเสื้อเอวลอยที่เป็น จะไม่มีเกล็ดนะคะ จะมีเกล็ดเฉพาะตัวด้านใน เขาก็จะเป็นรอยนิดๆ ก็จะเป็นแบบเหลือนิดๆ ก็เหมือนกับเป็นเอวลอยที่เรามองเห็น อันนี้คอไม่กว้างนะคะ ไม่ต้องปิด เรามาก๊อปชิ้น เดี๋ยวเราจะต้องแยกตัวในนะคะ เรามาก๊อปชิ้นเอวลอย กระดาษเนี่ยไม่เรียบ เพราะเราปิด เราก๊อปได้เลยนะคะ อันนี้เป็น กระดาษลอกลายนะคะ จะมองเห็น ตัวนอกไม่มีเกล็ดนะคะ อันนี้ตัวนอกได้แล้วนะคะ ตัวนอกจะไม่มีเกล็ดเย็บนะคะ ตัวในเราก็ ขีดเกล็ดเลยค่ะ เป็นแยกนะคะ แยกชิ้น บ่าหน้าขึ้นมาประมาณครึ่งนิ้ว เราก็แต่งตรงนี้นิดนึงให้เขาหมุนๆ ทำได้สองแบบนะคะ อันนี้เราจะแยกชิ้น แยกออกไปเลย เป็น1ชิ้น2ชิ้นนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ตรงนี้ไม่ใช้ หรือว่าเราจะ ทำแบบนี้ แล้วก็ลดเกล็ดลงมา ประมาณ 3-4 เซนนะคะ ลดเกล็ดลงมา ก็เป็นเกล็ดแบบเย็บธรรมดา เป็นเกล็ดทรงเย็บธรรมดา จับเย็บไปธรรมดาอย่างนี้ก็ได้ กระดาษนี้เราก็ถ้าไม่เรียบเราก็ไปก๊อปใส่แผ่นใหม่ได้เลยนะคะ เขาก็จะเรียบ ก็จะได้สองอย่าง ถ้าเป็น แยกชิ้นเนี่ย เราจะไม่แยกเป็นชิ้นก็ได้นะคะ เราก็ตัดแค่ ตรงนี้ออกมา ตัดแค่ตรงนี้ เราไม่ต้องแยกเป็น1ชิ้น2ชิ้นนะคะ เราก็ตัดแยกแค่นี้ แล้วเราก็ใช้กิ้ง อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็แขน เป็นรูดธรรมดา รูดไม่มากนะคะ ความยาว ตามแบบไม่ยาวนะคะ 9 นิ้ว ถ้าเป็นงานขายเนี่ย เราก็จะวัดเข้ามา2เซน วัดลงมาประมาณ2เซนค่ะ ก็ตัดมาเลย รูดไม่มากนะคะ ถ้าไม่มากเรายกตรงนี้ประมาณ3เซนก็ได้ค่ะ ตรงนี้เท่ากันนะคะ ตรงนี้เท่ากัน จากจุดนี้มา3เซน แบ่งครึ่งค่ะ7เซนครึ่ง แบ่งครึ่ง ตีมาค่ะ เป็นเส้นกลาง เราไม่ยกแล้วนะคะ เพราะว่ารูดนิดเดียวตรงนี้ยกแล้วนะคะ เราก็แต่งให้เขาแบบกลมกลืนกันได้เลยค่ะ ก็หัวแขนรูดนะคะ นิดหน่อย ก็เรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดู กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ